รีวิว แอร์การ์ด นะครับ ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพันนะครับ หรือว่าเกินราคานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะฮะ บางคนถามว่า เอ๊ะ ปัจจุบันนี้ แอร์การ์ด จำเป็นต้องใช้หรือเปล่านะครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบผมเนี่ย คุณเชื่อเลยว่าคุณต้องใช้แน่นอนนะครับ ของผมเนี่ยบ้านของผมมาซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้านอยู่ที่บอกว่าต่างอำเภอนะครับ แล้วมันเป็นจุดอับสัญญาณนะครับ สัญญาณตัวเน็ตไม่ดีเลยนะครับ ผมใช้ซิมแบบว่าเน็ต max speed เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทของค่ายเขียวนะครับ แล้วที่บ้านเนี่ยก็ใช้ค่ายเขียวทางบ้านเลย ก็มีก็มีปัญหาในเรื่องของตัวสัญญาณกันหมดเลยนะ เล่นเน็ตเนี่ยช้ามากๆเลย จะดาวน์โหลด หรือจะดู YouTube บางทีเนี่ย รอมันหมุนเป็นนาทีเลยนะครับ ถ้ายิ่งปรับความละเอียดสูงนะครับ ผมดูแบบว่าผมเป็นคนที่ชอบดูบอลด้วยนะครับ โดยเฉพาะพวกพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมซื้อแพ็กเกจจาก True เนี่ยต้องปรับความละเอียดต่ำเลย ไม่งั้นดูไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยแก้ปัญหานะครับ โดยซื้อเจ้าตัว แอร์การ์ด ตัวนี้มาลองนะครับ ราคา สอง แบงค์เทามีทอนด้วยนะ ราคา สอง แบงค์เทามีทอน ซื้อมาลองใช้นะครับ แล้วก็ลองไปซื้อซิมค่ายสีฟ้ามานะครับ มาลองใส่ดูว่าเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่า ถ้ามันโอเค เราก็จะได้ใช้ไปยาวๆนะครับ ถ้าออกนอกบ้านก็ใช้เน็ตจากซิมการ์ด ถ้าอยู่ในบ้านก็ใช้ในส่วนของตัว แอร์การ์ดตัวนี้นั่นเองนะครับ และสำคัญนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับการใช้ แอร์การ์ด ที่แตกต่างกับการแชร์ hotspot บางคนบอกว่า เอ๊ะ เราแชร์ hotspot จากมือถือได้ไหม การแชร์ hotspot จากมือถือนะครับ มันมีข้อจำกัดก็คือว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือจะหมดเร็วขึ้น แล้วก็การจัดสรรอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์ จะแตกต่างกับ แอร์การ์ด แอร์การ์ด เนี่ยลองสังเกตเลยนะครับ หรือว่าลองใช้งานดูก็ได้ ถ้าเราเชื่อมต่ออุปกรณ์การ สามสี่ อุปกรณ์เนี่ยจะได้เน็ตที่โอเคกว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือเราใช้ hotspot เนี่ย มันจะแบ่งการจัดการอินเทอร์เน็ตได้ไม่ดีเท่านะครับ มันก็จะช้าในบางเครื่อง เครื่องหลังๆเนี่ยก็จะช้าเลยแหละนะครับ ซึ่งผมก็เจอปัญหาตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเก่านะครับ ผมมีเครื่องเก่าๆอยู่มาลองปล่อย hotspot และที่สำคัญนะมันไม่ work เลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มันก็หมดไวด้วยนะครับ แล้วบางทีเนี่ยผมลืมชาร์จ มันก็แบตหมดไปนะครับ ต้องคอยชาร์จแบตเตอรี่ ก็เลยซื้อเจ้าตัว แอร์การ์ด ตัวนี้มานะครับ แค่ราคาไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะ คุณสมบัติของเขานะครับ ก็รองรับเจ้าตัว สี่จี แอล ที อี ความเร็วอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per second นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่ในส่วนของตัวซิมนะค่ายสีฟ้าลงไปนะครับ วิธีการนะครับ ก็เปลี่ยนซิมก็ดันด้านหลังแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้เป็นซิมใหญ่นะครับ จริงๆเขาจะมีอะแดปเตอร์ให้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องถอดออกจากอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิด ปิดในส่วนของตัวฝาปุ๊บนะครับ แล้วมาด้านหลังมันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ ก็คือรหัสนะชื่อ Wi-Fi ก่อน เอส เอส ไอ ดี นะครับ จะเป็นตัว ซี จี ยู เอฟ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ผมหาวิธีเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว key หรือ password เนี่ย password ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็เดาไม่ยากนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราใช้ hotspot อยู่แถวในบ้านเนี่ยมันไม่มีใครมาใช้กับเราหรอกฮะ หรือว่าถ้าเราเห็นเนี่ยมันก็แบ่งๆกันไป แต่น้อยนะครับน้อยครับน้อยครับไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะโชว์ในส่วนตัวสัญญาณนะครับของตัวซิมการ์ดเป็นยังไง แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ว่าเราปล่อย Wi-Fi แล้วนะนะครับ ซึ่งก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยเอ่อเราจะเสียบตรงนะครับกับในส่วนของตัวบางทีปลั๊กสามตารุ่นใหม่มันจะมีช่อง ยู เอส บี เสียบตรงช่อง ยู เอส บี ก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ใช้กับอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ก็เสียบตรงช่อง ยู เอส บี ของอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์เนี่ยไปเสียบกับไฟบ้าน ก็พอไฟติดก็ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้หลักการมีเท่านี้เองนะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปแล้วว่าผมใช้งานมาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย จากที่แรกเจอปัญหาตัวนี้นะครับ เราจะลองซื้อแบบว่า ซิมนะครับ จริงๆจะไปเปลี่ยนย้ายค่ายเลยนะ จะไปย้ายค่ายเลยนะครับ ก็เสียดายเพราะว่าตัวพื้นที่ที่ใช้งานมันมีปัญหาที่บ้านผมอย่างเดียวนะครับ แล้วบางทีออกไปทำงานข้างนอกบ้านหรือว่าไปสถานที่ต่างๆเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ผมใช้ค่ายเขียวมาโอ้เป็นสิบ สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้อยากจะเปลี่ยนซิมนะครับ ก็เลยซื้อแบบนี้มาใช้นะครับ ตัวที่บอกไป แอร์การ์ด ราคาไม่ถึง สองร้อย บาท และผมแพ็กเกจเน็ตประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็พอครบวันก็เติมเงินเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ค่าซิม ห้าสิบ บาท รวมตอนนั้นเปิดซิมนะครับ พร้อมกับตัวแพ็กเกจเน็ต สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ บวกกับตัว แอร์การ์ด อีก สองร้อย บาทก็เป็น ห้าร้อย บาท แต่ แอร์การ์ด มาซื้อครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะครับ เหลือครั้งต่อไปเราแค่เติมเน็ตเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าปัจจุบันนี้มันมีซิมเทพนะครับ ใครใช้ซิมลักษณะนั้นก็ยิ่งจะถูกลงไปอีกนะครับ บางทีเนี่ยเฉลี่ยตกเดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซิมเนี่ยก็จะประมาณ พัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไปซื้อซิมตามร้านโทรศัพท์มือถือทั่วไปใช้งานนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าการใช้งานค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลย และที่สำคัญนะครับ ผมมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะที่บ้านผมมันเนี่ย มันอยู่ไกลนะครับ จากในส่วนของตัว ตัวถนนหลักนะครับเนี่ยตัว Wi-Fi มันก็ไม่ถึงที่จะติด Wi-Fi นะครับ ให้เขามาดูสำรวจพื้นที่ก็ยังไม่ครอบคลุมในส่วนของตัวพื้นที่ มันก็เลยจำเป็นต้องใช้เจ้าตัว แอร์การ์ด แบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเสียบให้ดูแล้วการใช้งานเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อย่างบ้านผมก็จะมีนะครับไอตัวตัวนะครับเป็นตัววัดไฟนะครับของโทรศัพท์มือถือ แต่ผมใช้ข้อดีของมันคือมันมี ยู เอส บี เยอะนะครับ ผมก็จะมาเสียบตัวนี้เวลาชาร์จแบตเนี่ยมันไม่ต้องแบบว่าเสียบหลายๆ อันพร้อมกันได้ บางทีปลั๊กสามตาเนี่ยบางทีมันวางออกแบบมาไม่ดีอะแดปเตอร์มันก็มาตรฐานที่แตกต่างกันไป เสียบบางทีมันก็เต็มนะครับ อันนี้เป็นระเบียบผมว่าใช้แบบนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยปุ๊บนะครับ แค่นี้เองนะฮะ หลังจากนั้นปุ๊บไฟมันก็จะติดนะครับ นี่ไฟที่ตัว แอร์การ์ดมันก็จะติดแบบนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอไฟนิ่งเนี่ยเราก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันก็จะมีชื่อที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ เราก็แค่แตะที่ในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi ตัวนั้น หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เท่านั้นเองก็จะเชื่อมต่อใช้งานได้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ คราวนี้เราไปที่ในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวให้มาดูในส่วนของตัว Wi-Fi ของผมนะฮะ ตัวนี้ก็ชื่อ Wi-Fi มันเป็น สี่ จี ยู เอฟ ไอ นะครับ สามเก้าแปด ดี นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ดูหลังอุปกรณ์มันก็จะบอกว่าชื่ออะไร แล้วก็รหัสอะไร ส่วนมากก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ผมก็เชื่อมต่อใช้งานได้แล้วนะครับ แพ็กเกจผม ซื้อเนี่ยมันประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ สำหรับผมเนี่ยมันเล่นมันโอเคเลยนะครับ มีแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องนะครับ โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง และของแฟนโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นสามเครื่องใช้กันสบายๆเลย เพราะที่บ้านเนี่ยใช้ เอ เอส กันทั้งบ้านเลยนะครับ อุ้ยที่บ้านใช้ค่ายเขียวกันทั้งบ้านเลย ก็จะมีปัญหาในส่วนของตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างมากเลยนะครับนะให้ดูว่าทำไมบ้านผมมีปัญหานะ ให้ดูในส่วนของตัวแผนที่กันนิดนึงนะครับ ว่าในส่วนของตัวแผนที่เนี่ยผมอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่นะครับ ให้ดูดาวเทียมปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยบ้านผมอยู่แบบกลางทุ่งนาเลยนะ อันนี้คือในส่วนของตัวถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่เนี่ยก็ต้องออกไปแบบ ออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องด้านชุมชนนะครับ เนี่ย บ้านของผมแบบอยู่แบบห่างไกลความเจริญมากนะครับ มันต้องออกไปประมาณสักประมาณสองกิโลนะครับ ถึงจะเป็นในส่วนของตัวถนนใหญ่นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าบอกว่า ปัญหาเนี่ยมากเลยทีเดียว เอาพิธาพิธาพิธานี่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  เนี่ยผมต้องออกไปตรงนี้ครับ คือถนนใหญ่เห็นไหมครับ มันต้องเข้ามาลึกพอสมควรเลยนะครับ มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ต ผมไม่ไม่ได้ว่าเขานะ ผมเข้าใจเพราะว่าบ้านผมอยู่ห่างไกลจากชุมชนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือปัญหาที่ผมเจออ่ะคราวนี้มาดูในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตนะความเร็วที่ได้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วิ่งคงที่ประมาณ สิบ เมก สิบสอง เมก สิบสาม เมก ผมโอเคแล้วนะครับนะ เพราะว่าที่ผมใช้งานไม่เจอปัญหาอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องบอกว่า สองถึงสามร้อย เมกเลยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ที่บอกไปว่ามันก็อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล เท่านี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่สำหรับในส่วนของตัว เอ เอส แต่แล้วใหญ่เลยนะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่หรือว่าค่ายเขียวที่ผมใช้อยู่เนี่ย เน็ตวิ่งประมาณ สอง เมก สาม เมกนะครับ บางที หนึ่งจุดห้า เมกก็มีนะครับ ถือว่าโอ้โห มีปัญหากับการใช้งานผมอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของผมนะฮะ ก็ถือว่ากับตัว แอร์การ์ด ราคาหลัก สองร้อย กับการใช้งานได้เท่านี้ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองซื้อไปใช้ดู หรือว่าใครที่มีปัญหาอย่างผมก็ลองซื้อไปใช้ดูแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และจะ และก็ที่สำคัญนะครับ มันแบบราคาหลักร้อยไม่เสียดายเงินมากครับ ถ้าเราซื้อหลักพันมาแล้วคุณภาพมันไม่ดีเนี่ยเสียดายตังค์กว่านี้ครับ